มีความรู้สึกปลาบปลื้มปิติอย่างมากครับ ที่ปีนี้ได้มาเป็นประธานในการทอดกฐินณธุดงคสถานล้านนา ซึ่งปีที่แล้วมาเหมือนกันแต่ไม่ได้เป็นประธาน นะครับเราก็เตรียมการ นะฮะเตรียมการว่าปีหน้าคือปีนี้ เราจะต้องมาเป็นประธานกฐิน ธุดงคสถานล้านนาให้ได้ เพราะว่าทราบความว่ากฐินครั้งนี้จะเป็นกฐินที่เพื่อที่จะ นำไป สร้าง อาคารที่พักสงฆ์ ซึ่งอาคารที่พักสงฆ์ มีอานิสงส์ผลบุญอันมหาศาลที่จะรองรับให้พระภิกษุสงฆ์ ที่จะมาในภายภาคหน้าและที่อยู่ ได้มาใช้ประโยชน์ นะอานิสงส์ จึงก่อเกิดมหาศาล
ปลื้มที่สุดแล้วก็คิดว่าตั้งใจว่าจะทำแบบนี้ตลอดไปค่ะ
และจึงอยากจะเรียนเชิญให้ ผู้มีบุญทั้งหลายที่อยู่ในประเทศไทยก็ดีและอยู่ต่างประเทศก็ดี ให้ได้มาร่วมกันช่วยสร้างอาคารหลังนี้ที่ธุดงคสถานล้านนา
ให้สำเร็จ
นี้ให้สำเร็จโดยเร็วพลัน นะครับเพราะอานิสงส์แห่งการสร้างอาคารที่พักสงฆ์จะมีอานิสงส์อันมหาศาลนะครับจึงฝากเรียนเชิญให้ทุกท่านได้มาช่วยกันรับบุญใหญ่นี้กันครับ
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่ผมได้สร้างบุญใหญ่นะครับ ปีนี้ก็มาทอดกฐิน ร้านธุดงคสถานล้านนา เหมือนเช่นเคยนะครับ บรรยากาศ ก็คึกคัก ขึ้นทุกๆปีนะครับ ปีนี้มีชาวต่างประเทศมาร่วมงานอีกมากมาย ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นประเพณีของที่นี่นะครับ ก็ ทุนทรัพย์ทั้งหมดที่เรานำมาทอดกฐินนี้ก็จะมาสร้างที่พักสงฆ์ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ได้อนุโมทนาร่วมกัน แล้วก็ขอให้ได้บุญเท่าๆกันนะครับ สาธุครับ
ในปีนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ พวกเราได้มีโอกาสมาทอดกฐินล้านนาณธุดงคสถานล้านนาในปีนี้เพื่อเป็นการสร้างอาคารที่พักสงฆ์ทดแทนอาคารเดิมซึ่งใช้มาแล้วกว่า 20 ปี ซึ่งก็มีสภาพผุพังไปมากพอสมควร ดังนั้น ปีนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีที่พวกเราได้มาทำบุญใหญ่กันในปีนี้ และเป็นโอกาสดีที่พวกเราได้มา เห็นวัฒนธรรมทาง ภาคเหนือชาวล้านนากันนะครับซึ่งก็เป็นวัฒนธรรมที่น่าปลาบปลื้มยินดีได้รับการต้อนรับอย่างยิ้มแย้มแจ่มใส ในโอกาสเดียวกันนี้กระผมก็ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านในปีหน้าที่จะมาร่วมบุญกฐินปีหน้าและร่วมปล่อยโคมไฟ ในภาคกลางคืนเพื่อจุด โคมลอยเป็นพุทธบูชาถวายแด่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอริยสงฆ์ทุก รูปด้วยกันนะครับสาธุครับ
งานกฐิน และงานyeepeng Inter สำเร็จได้ ก็ด้วยหัวใจของยอดนักสร้างบารมี ที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจ แรงทรัพย์แรงสติปัญญา โยมเจ้าภาพผู้ใจบุญ ที่ได้มาทอดถวาย ซึ่งปัจจัยทั้งหมดนี้จะร่วม สร้างอาคารเนคขมะล้านนา ซึ่ง จะรองรับพระภิกษุสงฆ์เรือนร้อยรูป ที่จรมาจากทิศทั้งสี่ ทุกความสำเร็จ ทุกความเหน็ดเหนื่อย มาจากพี่ๆกัลยาณมิตรผู้นำบุญ พี่ๆอุบาสกอุบาสิกาและน้องอาสาสมัคร ที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ที่จะร่วมด้วยช่วยกัน พระอาจารย์เองเป็นประธานสงฆ์ก็เป็นเพียง ส่วนหนึ่ง ที่ จะได้มากอบกู้ฟื้นฟูพระพุทธศาสนา แต่ที่หลักๆแล้วก็คือญาติโยมกัลยาณมิตร ทุกท่าน ที่มาเติมเต็ม ทำให้อาคารเนคขมะล้านนาแห่งนี้ สำเร็จเป็นอัศจรรย์ วันนี้จึงขออนุโมทนาในความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ เพราะว่า โอวาทของพระเดชคุณหลวงพ่อท่านเคยให้โอวาทไว้ว่า พุทธบริษัทสี่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวัน ที่มีดวงเดียว
สวัสดีครับท่านผู้ชม DMC ทุกๆท่าน 1 ปีนี่ช่างเร็วจริงๆ เวียนมาอีกแล้วครับกับทอดกฐินสามัคคีลอยโคมyeepengสันทราย และyeepeng international เสร็จสิ้นลุล่วงผ่านไปอย่างน่าประทับใจ ทั้งเจ้าบ้านชาวไทย และแขกเรือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ได้มาร่วมงานนี้กันครับ วันนี้เก็บภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆตั้งแต่ตระเตรียมงาน มาให้ท่านผู้ชมได้ร่วมอนุโมทนาบุญกัน ซึ่งงานบุญปีนี้ก็ได้จัดขึ้นอยู่2ครั้งครับ คนละวันกันด้วย คือวันเสาร์ที่ 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2557 ครับ บุญพิธีทอดกฐิน จุดประทีปลอยโคมyeepengสันทรายถวายเป็นพุทธบูชา ซึ่งประธานกฐินและประธานบุญพิธีในปีนี้ก็ได้แก่กัลยาณมิตรรองรัก กัลยาณมิตรลลิตาบุญสิริ พร้อมด้วยคณะเจ้าภาพฐานบดีที่เดินทางมาทอดกฐินกัน ซึ่งเยอะครับปีนี้ เช่นพี่ใหญ่คุณบุญชัยเบญจรงคกุล ดร.ประกอบคุณวรรณาจิรกิติ และกัลยาณมิตรสมิตาพลานุกูลเป็นต้นครับ และอีกวันครับวันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายนที่เพิ่งผ่านไปหมาดๆนี่ครับคืองานบุญ yeepeng international เป็นรอบพิเศษสำหรับชาวต่างชาติโดยเฉพาะเลยก็ว่าได้ครับ งานบุญใหญ่ๆจัดแบบอลังการอย่างนี้นะครับไม่ใช่มืออาชีพจากที่ไหนเลยมาจัด ก็เป็นพี่ๆอุบาสกอุบาสิกาครับผู้นำบุญ และทีมงานอาสาสมัครนักศึกษานักเรียนทั้งนั้นเลยครับหรือแม้กระทั่งพระภิกษุสามเณรเองก็ตามครับท่านก็มีส่วนร่วมรับบุญให้งานบุญนี้ได้สำเร็จลุล่วงไปเช่นกันครับ ต้องพูดว่าขอแค่มีมือและหัวใจทุ่มลงไปครับผลงานนั้นยิ่งใหญ่เกินคำบรรยายจริงๆตามธรรมเนียมครับก็จะมีการแสดงการละเล่นพื้นบ้านให้แขกเรือคณะเจ้าภาพหรือผู้มาร่วมงานบุญได้ชมกัน ทั้งตีกลองสะบัดชัยฟ้อนรำต่างๆสนุกสนานบันเทิงใจก่อนเริ่มพิธีทอดกฐินกัน ติดตามชมกันเลยนะครับ
การใช้โคมล้านนานะเจ้า ในมือของจ้างฟ้อนก็จะกำโคมล้านนานะเจ้า ในโคมล้านนานั้น การแชร์ลาดนากับการนะเจ้ากับการแสดงที่ชื่อว่าวิถีคนเมืองเจ้า
พิธีทอดกฐินธุดงคสถานล้านนา ประจำปีพุทธศักราช 2557 ประธานกฐินล้านนาคือ กัลยาณมิตรรองรัก กัลยาณมิตรลลิตาบุญสิริ เมื่อขบวนผ้าไตรกฐินของท่านประธานกอง ประธานร่วม และทานบดีทุกท่าน มุ่งเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ภายในสภาธรรมกายล้านนา ทุกคนทุกท่านต่างได้น้อมถวายแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติใจ พร้อมกับการร่วมอนุโมทนาต้อนรับท่านเจ้าภาพประธานกฐินธุดงคสถานล้านนา คือกัลยาณมิตรรองรัก กัลยาณมิตรลลิตาบุญสิริ ด้วยเสียงปรบมือและเสียงสาธุการที่ดังกึกก้องทั่วทั้งสภาธรรมกายล้านนา การต้อนรับด้วยเสียงปรบมือและเสียงสาธุการที่ดังกึกก้องอีกครั้ง เมื่อคณะเจ้าภาพผ้าไตรกิติมศักดิ์ คือคุณบุญชัยเบญจรงคกุล ดร.ประกอบ คุณวนาจิรกิติ ได้เดินเข้าสู่แนวกลาง และทอดถวายผ้าไตร แด่ท่านประธานสงฆ์ คือท่านพระครูปลัดสุวัฒนธีรคุณ จากนั้นเจ้าภาพและสาธุชนทุกท่าน พร้อมใจกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีล และปฏิบัติธรรม กลั่นใจใสๆ เพื่อรองรับบุญใหญ่ต่อไป เมื่อถึงเวลาอันควร ท่านประธานกฐินทั้งสองท่าน กล่าวคำถวายผ้ากฐิน เป็นภาษาไทยและภาษาบาลี คณะสงฆ์ประกอบพิธีพเดียงสงฆ์และอปโลกกฐินตามลำดับ ยังความปลาบปลื้มยินดีให้แก่ท่านเจ้าภาพและสาธุชนทุกๆท่าน กฐินทานเป็นบุญใหญ่ที่ถูกจำกัดด้วยกาล คือใน1ปีสามารถทำบุญทอดกฐินได้เพียง1ครั้ง จำกัดด้วยเวลาคือต้องทอดกฐินภายใน1เดือน หลังจากออกพรรษาเท่านั้น จำกัดด้วยบุคคล คือพระภิกษุต้องจำพรรษาในอารามนั้นอย่างน้อย5รูป นับได้ว่าทุกท่านที่ได้มาทอดกฐินณธุดงคสถานล้านนา ได้อานิสงส์บุญใหญ่จากการได้ทอดผ้ากฐินถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ทั้งบริวารกฐิน ปัจจัย ทุนทรัพย์ที่ได้ จะเป็นไปเพื่อการสร้างถาวรวัตถุ สมบัติของพระพุทธศาสนา นั่นคือการก่อสร้างกุฏิเนกขมมะล้านนา อาคารที่พักสงฆ์เพื่อปักหลักและเผยแผ่พระพุทธศาสนา วิชาธรรมกายนั่นเอง
วันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2557 ที่ผ่านมา คณะเจ้าภาพนำโดยกัลยาณมิตรคุณกิติวัฒน์ คุณธนพร พรสุขสว่าง ได้ร่วมกันถวายปัจจัยผ้าป่ากองทุนสนับสนุนสร้างกุฏิอาคารเนคขมะล้านนา ซึ่งพระครูประหลัดสุวัฒนธีรคุณก็เมตตาเป็นองค์ประธานประกอบพิธี ภายในอาคารสมปรารถนาธุดงคสถานล้านนา แล้วก็เก็บมาฝากกันครับกับบรรยากาศซึ่งช่วงเย็นก่อนเริ่มงานบุญพิธี yeepeng international รอบพิเศษสำหรับชาวต่างชาติครับกับบูธนิทรรศการต่างๆสร้างความบันเทิงและความประทับใจเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวครับ กิจกรรมทั้งหมดที่ได้จัดขึ้นครับอาจจะดูเหมือนงานรื่นเริงบันเทิงบุญผสมกันครับแต่วัตถุประสงค์ที่แท้จริงก็เพื่อให้ทุกคนครับได้มีส่วนร่วม ได้ซึมซับวัฒนธรรมวิถีชีวิตไปจนถึงการเผยแผ่ธรรมะปฏิบัติของพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปด้วยนั่นเอง ธุดงคสถานล้านนาขอกราบขอบพระคุณและอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านครับที่เป็นหลักหรือมีส่วนเติมเต็มให้บุญพิธีใหญ่ในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงเป็นอย่างดี และส่งท้ายด้วยประมวลภาพบุญพิธียามค่ำคืนยี่เป็งสันทรายถวายเป็นพุทธบูชาในคืนค่ำวันเสาร์ที่ 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2557 ให้ทุกๆท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญกัน ขอกราบขอบพระคุณและอนุโมทนาบุญมาณโอกาสนี้ครับ
yeepeng สันทรายถวายเป็นพุทธบูชา แล้วก็ยี่เป็งอินเตอร์ ภาพอันงดงามนี้ จะติดตราตรึงใจ ชาวล้านนา ชาวต่างชาติ อยู่ในกล้องมือถือ อยู่ในหัวใจของเขา ให้เขารู้ว่าสันติสุขภายนอก เริ่มต้นจากสันติสุขภายใน
พิธีในภาคค่ำเริ่มต้นด้วยความศักดิ์สิทธิ์ คณะเจ้าภาพ และเจ้าภาพทุกท่าน พร้อมด้วยสาธุชนทั่วทั้งลานธรรม ร่วมกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ทั้งยังได้รับความเมตตาจากพระครูประหลัดสุวัฒนธีรคุณ ท่านประธานสงฆ์นำนั่งสมาธิ จากนั้นคณะสงฆ์ได้นำสาธุชน เวียนประทักษิณรอบรัตนเจดีย์ ถึงเวลาแห่งความสว่างไสว คณะเจ้าภาพจุดประทีปโคมเอก สาธุชนจุดโคมทั่วทั้งลานธรรม ประธานสงฆ์ให้พร และให้สัญญาณปล่อยโคมสู่ฟากฟ้า พร้อมเพรียงกัน3 รอบ ในค่ำคืนยี่เป็งสันทราย ถวายเป็นพุทธบูชา
เป็นดวงโรจน์อำไพ เพ็ญธรรมกายระบายราตรี เปล่งแสงแห่งธรรมราศี รุ่งรุจีมณีแห่งธรรม โคมงามเด่นสครานโคมธรรมตระการนิพพานเปรมปรี
กิจกรรมงานบุญพิธีทอดกฐิน และภาคกลางคืนยี่เป็งสันทราย หรือแม้แต่รอบของชาวต่างชาติ อย่างyeepeng international อาจดูเหมือนงานบุญที่ผสมผสานความรื่นเริง หากแต่นี่คือการเผยแพร่วิถีชีวิต วัฒนธรรม ความเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นล้านนา ทั้งยังเป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนา และธรรมปฏิบัติผ่านกิจกรรมงานบุญที่ได้จัดขึ้น พิธีทอดกฐิน yeepeng Lanna และ yeepeng international ในปีนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี มิใช่เพียงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หากเป็นเพราะทุกๆท่านที่มีส่วนสนับสนุนเป็นหลักและเติมเต็ม ไม่มีถ้อยคำหรือการกระทำใดที่จะผสมผสานความเป็นชาวพุทธ และชนชาติไทยได้มากไปกว่าเสียงสวดมนต์ ปฏิบัติธรรม และทำกิจกรรม เนื่องด้วยบุญกุศลร่วมกัน ดังโอวาทของพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี ที่ท่านได้ให้ไว้ว่า พุทธบริษัทสี่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว ธุดงคสถานล้านนา บุญยสถานเพื่อการสร้างบุญบารมี
เรืองรองดังเทียนสีทองส่องทางสดใส บดบังความมืดมิดไปให้แสงดวงใจสว่างใสเอ่ย เปลวเทียนทอสาดส่องทั่วท้องนภา